สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแก้ไขคอเสื้อตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นเสื้อคอกว้างนะคะ ลูกค้าต้องการให้ปิดคอที่กว้างเกินไป วิธีนี้จะเป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ ก็คือการหาผ้า มารองด้านล่าง จัดผ้าสีดำให้เสมอกันนะคะ คอสองข้างระวังจะ สูงต่ำ จากนั้นเราจะใช้ชอล์กนะคะทำการวาด แนวที่เราเวลาที่เราเย็บเราจะได้วางตามแนวของที่เราวาดไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นรอยที่เราจะพับเย็บนะคะ จากนั้นเอาผ้าสีดำออกมาตัดเจียน ให้เหลือตะเข็บแค่พอประมาณ ราคางานเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 20 บาท 30 บาท 40 บาท หรือ 50 บาท ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ เราเอาผ้าดำไปโพ้งริม3เส้นมาให้เรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาพับด้านบน ความกว้างก็ตามที่เรากำหนดไว้นะคะ จะเอาเท่าไหร่ก็ตามชอบเลย ไอ้สีแดงๆที่เราเอามากั้นเนี่ยเป็นเทปกาวนะคะ เทปกาวที่มันเป็นม้วนๆนะคะ มีขายทั่วไปตาม ห้างหรือว่าร้านขายเครื่องเขียน หรือว่าตามตลาดนัดก็มีนะคะ หาเลือกซื้อได้ ไอ้ที่มันเป็นเส้นเล็กๆนี่คือเราเอามีดคัตเตอร์นะคะ ตัดให้เขา มีความกว้างพอประมาณนะคะ จากนั้นเราก็จะเอา ผ้าสีดำมาเย็บติดคอที่เราจะ ปิดนะคะ อันนี้เป็นวิธีการแก้เสื้อคอกว้างที่ง่ายที่สุด สำหรับเสื้อที่มีคอกว้างมากๆนะคะ ใช้วิธีนี้ก็จะง่ายแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มีผ้าสีอื่นอยู่ในตัวเสื้อ เราก็ต้องใช้วิธีตัดไหล่นะคะ วิธีตัดไหล่เราจะต้อง ลอกแขนออกนะคะ แล้วก็ตัดไหล่ลงให้ได้ ตามรูปทรงที่เราต้องการนะคะ แล้วค่อยคว้านวงแขนใหม่ จากนั้นค่อยเข้าแขน ถ้าทำวิธีตัดไหล่สิ่งที่จะหายไปก็คือความยาวนะคะ แล้วก็รูปทรงเสื้อก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยตาม ความสวยของฝีมือช่างที่ทำนะคะ แล้วก็เย็บคอออกมาได้เราก็จะได้ลักษณะหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ เก็บรายละเอียดผ้าด้านล่าง อันนี้เราจะเย็บซ้ำด้านบนนิดหน่อย นี่เป็นวิธีแก้เสื้อคอกว้างที่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ เสร็จออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ สีผ้าที่ใช้รองคอนี้ต้องเป็นสีที่ลูกค้าเลือกเองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกผ้าสีดำเราก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ